สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีทุกคน
มาส่องป่าเห็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งว่าจะได้เห็ดไหมอาขวัญเอ้ยขวัญมา มาเจอเห็ดผึ้งน้อย ตั้งดอกหนึ่งแน่เว้ย เดินมาตั้งไกล
Today is not a good day, huh? We not find mushroom, but we fight. <laughs>
Anyway, we have to check.
Let me see what did you find.
Happy birthday.
Oh, <laughs> it's for lucky.
What can I do? We are not always lucky นะ
Yeah.
ทุกคนค่ะ ป่าเห็ดโม ถูกตัดต้นไม้อีกแล้ว เซ็งมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องได้หาป่าเห็ดใหม่อีกหรือเปล่านะคะ โดนตัดสลาบเลย แต่เขาไม่ได้ตัดทุกต้นนะ เขาเลือกตัดเอา โล่งเลยค่ะนางไม่เจอเห็ดนะ บ่นไปหมีกินผึ้งนะคะ
Stop, because she's specialist.
ยุงตัวใหญ่มาก โอติกอือนี่เห็ดเอ่อ What the noise?
More the wolf coming.
Yeah, the sound.
This one we leave or not?
รีบ
Okay.
วันเดียว
Ooh, là-bas. Big mushroom, you see? I can see from here.
ไหน
Just front. What is this?
โบเล่โบเล่ดูโบเล่ดูโบเล่
Where? It's what I told you, I saw.
บัน
Vas-y, vas-y, take, take. Don't start to shouting.
You say who say no mushroom?
Shh, I told you I have the good eyes.
Good eye monkey.
You have to accept I find it.
Pretty summer bole.
You have to accept I find it.
Pretty summer bole. Oh, the must be. They get bite. Merde. C'est pas grave, we take only this.
Okay, take,
<laughs> Merci, Doudou.
take the other one.
You take, you take. This one you take. Done. นี่ค่ะคนเจอ คุณชายเขาจะยิ้มออกแล้วนะคะ
Who find?
สิเซตตัว you fine ว้า
Oh.
เห็ดผึ้งซัมเมอร์ค่ะ มันแห้งมากแต่เราก็ยังเจอนะคะ กัดไปแล้วนะคะ เห็นไหม I know we are lucky.
Mm. This one we're gonna eat clean tonight.
พี่อยากร้องลั่นป่าเลย ทุกคนทุกคนทุกคนมันแอบอยู่ตรงนี้ตอกตอกว้าว
Allez, attends.
โอ้ล่ะล่ะ
To make the video.
โอ้ย
Ouais, c'est bien. Aïe.
สองสาม be careful the spin take with the hand
This one. I know. I'm a specialist, baby. <laughs> The second one.
Troisième.
The third one I choose. Mm.
โอ้ลา
Who is the number one today?
เสร็จตัว
Who? Me?
ตัว
Kunchuarai me, Pom.
พี่ยักษ์
Piak find it. Huh?
อือฮึ อยากเจออีกแล้ว คนหาอะไรตาดีชิบเผงเลย โอ้นู่นนู่นนู่น
Là, il y en a un là. Take this one. Big. Take this one, baby. I told you stay close to me if you want to find mushroom.
อ๋อ I think Russula Russula อันนี้คือ
We didn't come for nothing, eh?
เห็ดเอ่อเห็ดตะไคร้นะคะ Russula
Okay, take it. And now, fini. Là. Oui, oui. Prends, prends.
อ่า Russula also. This I think more เลยอ่าอันนี้คือเห็ดน้ำหมากนะคะ หรือว่าเห็ดหน้าแร่เนาะอร่อยนะนี่อันแข็งโป๊กเลยต้องดูดีๆมันอยู่ใต้ใบไม้ค่ะ
Joli, hein, aussi. Hein.
มาละ
Good. I think today the one with good eyes is Kun Piak. Hein. Là, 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 là. Là. Ici.
โอ้โห
Yeah.
อืมเอาหน่อยให้ทากกินไป Take the animal eat โอ้โหที่นู่นด้วย
Celui-là, il est bon. Vas-y, vas-y.
อันนี้เราเอานะคะ อันนี้ให้ทากกินแบ่งกันนี่ให้คุณชายเขาเก็บ
We use this one. Did you find another one? Three? It's good. It's the tree I, le I left for you.
เราสิมาสวยมาก
Wow. Yeah, beautiful, huh? Like uh, uh, purple like this on the top.
อือฮึ Russula นี่มันอยู่ใต้พุ่มไม้ค่ะทุกคนค่ะ โอ้โหหลายดอกอยู่นะ หนึ่ง อันนี้เราไม่เอานะคะน้องทากกินไปแล้วครึ่งดอกแบ่งกัน นั่นแหละค่ะ นั่นแหละเราก็เอาไปก่อนนะคะ ช่วงฤดูกาลเห็ดเกิดใหม่นะเป็นหน้าแหล่ที่แบบ แห้งๆค่ะ Very dry but yeah boring. Oh นี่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  One they eat here.
Uh-huh.
One here.
Take it, baby. It's very small, but it's okay. Good. You have to clean your hat after when you finish.
Mm-hmm.
Very dirty.
ทุกคนคะโมเจอเห็ด เอ่อ อาต้อง I found mushroom เห็ดไข่มุกนะคะ อันนี้ โมเรียกเห็ดปราบเซียนนะคะ ใครที่ดูไม่ออกจริงๆอย่าเก็บเด้อโมโมขอเตือนเพราะว่า มันมีคู่เหมือนที่กินแล้วตายนะคะอันนี้มันบานแล้วโมเก็บให้ดูเฉยๆโมไม่เอาไปนะแต่อันนี้ขาเขาจะเป็นสีชมพูเห็นไหมคะอันนี้กินได้นะคะ แต่คู่เหมือนมันอะกัดแค่คำเดียวก็ตายเด้อ โมไม่แนะนำให้เก็บนะมือใหม่หัดเก็บเห็ดเห็ดชนิดนี้นะ อยากเรียก ไม่รู้หนังเจออะไร เจออะไร เห็ด อะไรเนาะ อ๋อ ลูซูล่าใช่ไหม
Mm-hmm. Beautiful, strong, strong head, strong feet. Celui-là, c'est kaput. Hein.
Too old.
Ouais.
Leave for the animal.
Mm. Ça, c'est quoi ça?
ไม่เอา เดินเข้ามาเจอเห็ด แก่เปล่า โอ้โห มันแก่แล้วนะคะแต่มันแข็งมากเลย มาให้ทากกิน ทุกคนค่ะ ตรงนี้ หนึ่งดอกแบบแห้งๆแต่ว่ามันแข็งมากนะคะ แล้วโมเจอตรงนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้สวยงาม นี่ค่ะ โอ้โหดอกนี้สวยค่ะ โอ้โหเห็ดหน้าแหล่ โอ้โห ดอกนี้ โอ้ดอกนี้แก่แล้ว เอาไว้ให้ ทากกิน นี่หนึ่งดอก โอ้โห เกือบจะ เกือบจะแก่ โอ้นางซุกนางซุก เราก็ตามมาเอา <laughs> บอกซุกอยู่ในรูยังตามมาเอา นี่หนึ่งดอก นี่ทุกคน นางกำลังโผล่ ใช้ความตาดีของโม ขุดนางขึ้นมา ทุกคนคะ โมเจอ เห็ดผึ้งค่ะ นี่ นางกำลังโผล่มาเดี๋ยวโมให้ดูนะว่าทากที่เนี่ยมันร้ายแค่ไหน นี่มันกินไปแล้วนะคะยังไม่ทันจะพ้นดินเลยนะ แต่อันนี้เป็นเห็ดผึ้งซัมเมอร์นะคะ โอ้ย ลูกแม่มาแวว หนึ่งดอกนะคะ นี่อีกหนึ่งดอกนะคะ นี่ <laughs> แล้วก็นี่นะคะ นี่อีกหนึ่งดอก ว้าวทุกคนค่ะ ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะคะ โมเดินขึ้นมาบนนี้ ไม่กลับแล้วค่ะหาต่อ <laughs> อันนี้คือเห็ดผึ้งซัมเมอร์นะคะมันแห้งนะคะหัวมันเลยแตกขนาดนี้ เดินมาก็เจออีกแล้วนะคะ คนอะไรมาตาดีแท้ตาดีว่า <laughs> Why the mushroom is so good smell <laughs> มันแตกลายงามมากเลยนะคะเพราะความร้อนแล้วก็แล้งของมันนะ อีกสองอาทิตย์โมคิดว่ามันจะมาเยอะกว่านี้เนาะต้องรอฝนตกก่อน พี่ยักษ์บอก ใช่ไหม
Uh, Piak, il est là, Piak. She's jealous because I find, and I, I have to teach her how to find the mushroom. See?
กลัวหลงป่าติ <laughs> You scared I lost the way or you, <laughs> or you scared I fell down?
Ah, I scare nothing. I scare someone attack you.
Ah.
It's for that I protect you.
นี่นะคะ เป็นเห็ดที่เราได้วันนี้เนาะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นเห็ดหน้าแหล่นะคะ โมจะเอามาแกงค่ะอร่อย ส่วนอันนี้เป็นเห็ดผึ้งซัมเมอร์นะคะ มันจะแตกลายงานนิดนึงนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศมันร้อนมากเลยค่ะ แต่สวยงามค่ะ รอบแรกนะคะ หมานอยู่เด้อ